ลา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 
ลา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 
หน้าทองเสียงกลองขอให้แย่งกันมา ลิเกทั้งเฮทั้งหามาเถิดน้องจ้ารีบมาดูลิเก โลกดังเชิญชวนเนื้อนวลเจ้าอย่าด่วน เหลือใครเขาให้นอนเปล ร้องเพลงกล่อมน้องให้นอน
ออกแขกแล้วนะ ขวัญตารีบมาเสียก่อนละมาทีหลังโอ้ยมีหวังยืนแน่มานั่งยิ้มแป้เถิดแม่ขวัญตางอน
เชิญชวนเนื้อนวลเจ้าอย่าด่วน
จ้าจ้า
ถ้ามีแม่ชมบังอ่อน
ลิเกแสดงแล้วนะจ๊ะ
กลอนให้ขาดแก่ตาย
ลิเกแสดงแล้วจ้า
จ้าจ้าจ้า ออกแขกแล้วนะ ขวัญตารีบมาเสียก่อนละมาทีหลังโอ้ยมีหวังยืนแน่มานั่งยิ้มแต่เถิดแม่ขวัญตางอน
เชิญชวนเนื้อนวลเจ้าอย่าด่วนไปนอน แม่ถ้ามีแม่ชมบางอ่อนจะเกิดรอกกลอนให้ขาดแก่ตายฮ่าฮ่าเฮ่เฮ่ชมลิเกนะคุณยาย
พระทรงฤทธิ์กฤษณะ เป็นขัตติยาทรงยศ เป็นราชโอรสจอมราช อยู่ในปราสาทซับซ้อน
ราชโอรสองค์รอง กำลังขนองเนื้อแน่น ดูแลทหาร พร้อมปึกแผ่น ศัตรูทั่วแดน กระดอน
ผมมีค่าใช้ใกล้ชิด เป็นที่สนิท สนม ช่างเหมาะสม ไม่ขุ่นเคือง ไปเสียด้วยเรื่องเดือดร้อน เมื่อตอนประสูติ ปฏิสนเกิดตอนดาวโจร โคจร ข้าพเจ้าเอง สมิงพ่อมอน ผู้ปกครองเมืองมอน พร้อมด้วยน้องชายของเรา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพี่ เกล้ากระหม่อม สมิงทองมอน
เจริญสุขเถิดสมิงทองมอน
ถวายบังคมพระยาค่ะพระองค์ท่านหม่อมฉันเจ้าอามขึ้นเฝ้าพระยาค่ะ
เจ้าอาม
พระยาค่ะ
ขึ้นเฝ้าเราตอนนี้ทหารขึ้นเฝ้าเราครบทุกคนแล้วหรือยังสมิงทองมอน
ครบแล้วพระเจ้าค่ะ เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ ที่เสด็จพี่ให้เกล้ากระหม่อมฉัน และทหารมากหลายขึ้นเฝ้า มีด้วยเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
พี่นั้นได้ยินข่าวมาว่า เมืองขององค์พระมหากษัตริย์ธรรมาทิตย์นั้น ตอนนี้มีลูกสาวอยู่สองคน ช่างสวยสวย พี่ละอยากจะได้ จึงมีการ ธรรมาทิตย์นั้นจึงมีการจัดการเสี่ยงพวงมาลัยให้กับลูกสาวทั้งสอง พี่ว่าพี่นั้น จะยกกองเกียรติยศเพื่อที่จะไปรับเสี่ยงพวงมาลัยจากเมืองท้าวธรรมาทิตย์น้องเห็นเช่นว่าอะไร
พระองค์
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อม เห็นเป็นการดีพระเจ้าค่ะเพราะว่าเสด็จพี่เนี่ยอายุก็มากโขแล้ว น่าจะมีคู่ครองได้แล้วพระเจ้าค่ะ
น้องกล่าวมาก็ถูก พี่นั้นถึงจะอายุเยอะแต่ว่าความหล่อของพี่กับน้องมันก็สูสีกัน
โอ้พระองค์กับ รุ่นน้องพระองค์ไม่เท่าไรหรอกหม่อมฉันไปที่ไหนดูแต่สาวกรี๊ดเต็มเลย
ทำไม สาวกรีดกรีดเพราะความหล่อของมึงนี่นะ
พระองค์ ไม่ใช่ครับ
ทำไม
ผมเหยียบขี้หมาครับ
สันดานแสดงว่าเห็นดีกับพี่ด้วย
พระเจ้าค่ะ
เอาละน้องพี่พร้อมด้วยเจ้าอาม
พระเจ้าค่ะ
จัดกองเกียรติยศของเมืองมอญนั้น สู่เมืองของท้าวธรรมาทิพย์ เพื่อรับการเสี่ยงพวงมาลัย
หม่อมฉันขอติดตามพระองค์
รับได้เก้าพระเจ้า
สุกุมารชาติยอดบุรุษ เราเก่งเชิงยุทธศาสตร์ ด้วยความปรีชา สามารถ เป็นยุพราช นักล่า วิสุทธิเทพ ได้ถือกำเนิด ลงมาเกิด ในแผ่นดิน ถึงชีพจะดับ แดดิน ไม่ให้ใครหมิ่น มาทา พระเก่งกา ทั้งไกลไกล ทุกคนกราบไหว้ บูชา ในนามของข้าพเจ้าเอง ทรงพระนามอยู่แล้ว ว่าราชโอรสอนันตชัย ตั้งแต่เสด็จพ่อและเสด็จแม่ ทรงสิ้นสวรรคตลงไปนั้น ก็ได้มอบเมือง ให้กับข้าพเจ้า เป็นผู้ดูแลแทน ทุกสิ่งทุกอย่างภายในเมืองแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นช้างแก้ว ม้าแก้ว หรือจะเป็นบัลลังก์แก้ว ตัวของข้าพเจ้าเอง ก็มีครบทุกประการ แต่ที่สำคัญที่สุด การที่จะเป็นพระมหากษัตริย์สมบูรณ์สิทธินั้น จะต้องมีแก้วครบทั้งสามประการ นั่นก็คือราณีแก้ว และเป็นเวลาเดียวกันกับ เมืองของท้าวธรรมาทิตย์ ได้ส่งพระราชสารตามาถึงเราอนันตชัย เพื่อที่จะมีการ เสี่ยงพวงมาลัยแก่ราชธิดาทั้งสอง และเราเอง ก็จะเป็นหนึ่งในนั้น ที่จะเข้าสู่เมืองของท้าวธรรมาทิตย์ เพื่อรับการเสี่ยงพวงมาลัยจากองค์หญิงทั้งสอง ถ้าเช่นนั้น รีบเดินทางเลยจะดีกว่า ถ้าเช่นนั้นอย่าช้าอย่าเอิงเอ่ยไม่ได้ช้า รีบเดินทาง มุ่งหน้า เอิงเอิงเอ่ยในวันนี้มุ่งหน้าเลยจะดีกว่า
นางกษัตริย์สูงส่ง พระสวมเครื่องทรงศักดิ์ศรี ประทับบนแท่นบนพระที่ กระเสมสุขสีสุขสัน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
อยู่ในตำแหน่งนางนาฏ ประทับบนอาจอิงแอบ ในเรื่องต้องสวยต้องแสบ เหมือนสายฟ้าแลบโรงลาน เป็นนางกษัตริย์ที่งามสง่า นามพวงพกา รู้กัน
ทหารห่มภูมิอำนาจ รับใช้ชาติจอมราชา ฝีมือฉกาจเก่งกล้า องค์จอมราชาชอบฉัน
เป็นนางสนม กำนันใน เราคอยรับใช้ คำชี้ ของราชธิดารุ่นนารี โดยที่ไม่มีคัดค้าน
ข้าราชการ ชั้นเก่าๆจะนำมาเล่า ประวัติ เคยสร้างความดี ช่วยชาติ มีความสามารถ มุ่งมั่น นามปรากฏ ว่าคจกิจ องค์ธรรม มาทิต ประธาน
ถวายบังคมเสด็จพี่อภันทองเพคะ
ถวายบังคมทั้งสองพระองค์พระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดท่านโคชกิจ
ตั้งแต่สิ้นบุญพระบารมี ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ของผมท่านไป เกล้ากระหม่อมคชกิจ ก็เป็นผู้ดูแลองค์หญิง วันนี้ครบอายุที่จะเลือกคู่แล้ว เกล้ากระหม่อมก็ปิดป้ายไม้ประกาศ ทุกๆหัวมุมเมือง คงจะมีราชบุตรต่างแคว้น มา เสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่เยอะแยะอย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
เราน่ะอายเหลือเกิน เราเป็นหญิงไม่น่าจะทำอย่างนี้เลยนะ พูดไปอ่ะ แต่มันเป็นประเพณีเก่าหรือไง ท่าน
พระเจ้าค่ะ
เสร็จพี่อย่ากังวลไปเลยนะเพคะในเมื่อคนเราพอเข้าพชนสาที่จะมีคู่ครองแล้วขนบธรรมเนียมใดที่จะนำมาใช้ได้เราก็ต้องทำ
แหมก็นั่นน่ะสิเราเป็นผู้หญิงมันน่าอาย
อีกไม่กี่เวลานัก ราชบุตรต่างแคว้นต่างเมืองก็จะเสด็จมาณสถานที่แห่งนี้เสร็จพี่ทำใจให้สบายนะเพคะ
นั่นน่ะสิพระเจ้าค่ะ
แม่นางข้าหลวง พวงมาลัยที่หญิงให้เตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ตอนนี้เสด็จสู่เมืองของท้าวธรรมาทิตย์แล้ว
อ้าว ท่าน นี่ท่านชื่ออะไรเนี่ย
ฉันเองก็มีนามว่าอนันตชัย
อนันตชัย
แล้วท่านล่ะมีชื่อว่าอะไร
เราชื่อว่าสมิงพ่อมอน
สมิงพ่อมอนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ นี่ ดูท่านแต่งตัว มีสง่าราคี
สง่าราศี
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 สง่าราศี มาที่นี่มีธุระอะไรหรือท่าน
ที่ข้าพเจ้ามาในวันนี้ต้องการอยาก จะมาชมบุญญาบารมีและพร้อมรับการเสี่ยงพวงมาลัยจากองค์หญิงทั้งสอง
เหมือนเสด็จพี่เลยพระเจ้าค่ะ เหมือนกัน
อันนี้จะมารับการเสี่ยงพวงมาลัย
ใช่
นี่เราก็เหมือนกันน้องชายเราก็เหมือนกัน
หมายความว่า ท่านทั้งสอง ก็จะมาเสี่ยงพวงมาลัยเหมือนกัน
ใช่แล้ว
แน่นอน
มาในจุดประสงค์เดียวกันเอาอย่างนี้ไหม ไหนๆก็มาแล้ว เราตกลงเป็นเพื่อนกันดีไหม
เป็นเพื่อนกัน
ใช่
เป็นเพื่อนกัน
พระองค์ ก็ดีอย่างหนึ่ง
ได้สิอนันตชัยแต่ถ้าว่าการเป็นเพื่อนกันเนี่ย มันต้องมีข้อตกลงเล็กๆน้อยๆ
ใช่แล้วพระองค์
การเป็นเพื่อนจะต้องมีข้อตกลง
ใช่แล้วพี่เราอย่าไปเสียเปรียบ
แล้วข้อตกลงที่ว่าของท่านมันคืออะไรล่ะ
ใช่ ข้อตกลงของเราก็คือ ถ้าหากว่าใคร ได้พวงมาลัยถึงสองพวงด้วยกันแล้วก็ จะต้องแบ่งให้อีกฝ่ายหนึ่งพวง ตกลงไหมนี่
อ๋อ หมายความว่าเพื่อนเนี่ยมาแล้วไม่อยากจะเสียเที่ยว
ใช่จะได้ไม่ต้องเสียเวลามา
ถ้าหากว่าใครได้พวงมาลัยถึง2 พวง
ใช่
ให้แบ่งให้กับเพื่อนคนละ1 พวง
ใช่ถ้าท่านได้สองพวงก็ต้องแบ่งให้เราพวงหนึ่ง
เอาเป็นว่าเราตกลงก็แล้วกันเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยจะดีกว่า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงท่านคชกิจ
สงสัยจะมีราชบุตรต่างแคว้น มากันเพียบพร้อมแล้ว จึงอยากเชิญองค์หญิง ทำการเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่เดี๋ยวมันจะเลยเวลาจะเสียการนะพระเจ้าค่ะ
ใช่ไหมคะเสด็จพี่
เราต้องได้เนี่ยเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่เป็นพี่
พระองค์ได้แน่นอน
สองคนสองคน
คนโต ก็สมควรที่จะเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่ก่อนนะเพคะ
นางสนมสวยสวย
เสี่ยงก็เสี่ยงแหมไม่อยากจะเสี่ยงเลย
นี่เพคะ
ขอให้พระองค์ได้เด้อ นางสนมเก็บไว้ให้หม่อมฉัน
เสด็จพี่ทำใจดีๆพระเจ้าค่ะยังไงต้องได้
เองโนสงีม โอ้องค์ยิ่งนาเถิดปันตนวลจะทุ่มเลย
ปากดีนะ
มาทางนี้
ตืดตืด อีองค์ยิ่ง
องค์หญิงพระเจ้าค่ะทางนี้พระเจ้าค่ะ
อู้ อีละอ้อเลย
จะเสี่ยงพวงมาลัย ไม่รอช้า
หมูอาบ้านอันเนาะ
ไม่รอช้าตัวฉันนี้ขอให้ได้ คนดีๆที่สมใจ
บ้านอันเจียก็ได้องค์ยิ่ง สงสัยน้องคลองอัน <laughs> บ้านวิติห่อ ตัวตะบาด
ฉันขอพระทัยพระเจ้าค่ะองค์หญิง
ยังเหลืออีกหนึ่งพระยาค่ะพระองค์
อ
เหลืออีกหนึ่งพระองค์
ย่าไปเสียใจ ยังเหลืออีก
หนึ่งพวงเหลืออีกหนึ่งพวงเนาะ
พระเจ้าค่ะ
จะเสี่ยงสัตว์
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
มีอะไรเหรอท่าน
ขอเวลาสักครู่ได้ไหมพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวพวงนี้นะพี่ได้แน่นอนเชื่อไหมแต่ถ้าอยากจะเอาให้แน่นอนกว่านี้เดี๋ยวพี่คุยกับพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองซะก่อน
คุยกันพระองค์
สาธุสาธุสาธุ พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระกางเกงเมือง
เดี๋ยว
มันเกี่ยวอะไรกับกางเกงเมือง
มันมีเหรอพระเจ้าค่ะ
อ๋อก็เสื้อเมือง
กูก็
เสื้อเมืองกับกางเกงเมืองก็ต้องมาคู่กัน
อ๋อ
ลูกมาวันนี้เพื่อที่จะมารับการเสี่ยงพวงมาลัย ลูกอยากจะได้พวงมาลัยจักพวง แต่ตอนนี้ลูกยังไม่ได้พวงมาลัยจักพวงเลย ถ้าหากว่าลูกได้พวงมาลัย
พระองค์คอยดู
ลูกจะเอาไอ้นู่นเอาไอ้นี่ มาถวายกับเจ้าแม่นู่นเจ้าแม่นี่ ถ้าหากว่าได้แล้วก็เตรียมรับของเส้นแบบเน้นเน้น
โอ้ พระองค์ศักดิ์สิทธิ์
ของแรงนะเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
โอ้
แน่นอนรอดู
ยังไงต้องได้
ได้แน่นอนอันนี้เป็นของพี่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
จะเสี่ยงสัตว์ อธิษฐาน อธิษฐานในครั้งนี้
สมมุติว่าบ้านให้เนาะ
ให้ได้คู่ครอง
สมมุติถ้าได้มอมฉันละพระองค์
ไม่ได้ได้กู
ดังสมฤดี
คอยดู
เจ้าพวงพกา
องค์ยิงใส่ให้ ห่อ
อย่างนี้ก็ไม่คือ
นอ ได้เงินปราด
ฉันขอพระทัยพระองค์หญิง
เสด็จพี่
อังมันประปนสดายเอ้ย แม่เว้ย มันประปนสดายอนุบาลหลังปี
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ คนเดียวสองพวงเลย
โอ้
ถึงสองพวงเลย
ของมันดี
พี่ลองไป
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
มันจะต้องไม่ลืม อนันตชัย
แสดงว่ามันมีของดี
ว่ายังไงเพื่อน
ไม่ได้ไปคอมัน
โหดูสิได้พวงมาลัยถึงสองพวงเชียว
เป็นยังไงล่ะเพื่อนเก่งหรือเปล่าแล้วดังสองพวงเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง แต่ว่าอนันตชัย หวังว่าท่านคงจะไม่ลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับเรานะ ว่าถ้าหากว่าท่านได้พวงมาลัยถึงสองพวงจะต้องแบ่งให้เราหนึ่งพวง
นี่ท่านสมิงพ่อมอน จริงแล้วที่เราตกลงกันเอาไว้ว่า ถ้าหากผู้หนึ่งผู้ใดนั้นได้พวงมาลัย ถึงสองพวงแล้วเราก็ จะต้องแบ่งให้เพื่อน คนละหนึ่งพวง
ใช่
เพื่อที่จะได้สมศักดิ์ศรีกัน แต่มาถึงเวลานี้แล้ว ฉันเองก็อยากจะให้
ให้มาสิ
แต่ถ้าฉันให้ เพื่อนไปแล้ว องค์หญิงก็จะต้องเสีย น้ำพระทัย ถ้าท่านอยากได้ ไปขอกับองค์หญิงเองดีกว่าหรือเปล่า
ไปขอกับองค์หญิง
ใช่เราให้ไม่ได้
ขอให้ไหมพระองค์
เสด็จพี่
ขอให้ไหม
เผื่อองค์หญิงจะเหลืออีกสักพวงลองไปขอดู
ลองขอดู
ยังไงก็ให้ก้าวกระหม่อมด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ครับ อย่าลืมเอาพวงรีดมาให้ผมนะครับ
ไปขอเผาพ่อมึงไง
มีอะไรเลยจ๊ะ
ขอเดชะองค์หญิง คือว่าตอนนี้ อนันตชัยได้ไปสองพวงแล้วอะ
ได้สองพวงเลยเหรอ
เก้ากระหม่อมยังไม่ได้จ้ากพวงเลยพระเจ้าค่ะ องค์หญิงเหลืออีกสักพวงไหมพระเจ้าค่ะ
โอ้ของเราหมดแล้วจ้า
หมดแล้ว
จ้า
ขอเดชะ
ว่ายังไง
แล้วองค์หญิงเหลือจ้ากพวงไหมพระเจ้าค่ะ
เราก็ไม่เหลือจักพวงเหมือนกัน
ไม่เหลือเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่
พวงเล็กพวงน้อยก็ไม่เหลือเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่เหลือ
เหลือจักพวงไหม
เหลือแค่นี้แหละจ้ะ
โอ้
อันนุนสนมเก็บไว้ให้หม่อมฉันพระองค์
อนันตชัย ขอองค์หญิงแล้วเขาไม่ให้ไม่เหลือจักพวงเลย
องค์หญิงไม่ให้อย่างนั้นเหรอ
เพื่อน จักพวงเถอะ
เราก็ให้ท่านไม่ได้เหมือนกัน
อนันตชัย น้องพี่ สงสัยมันคงจะลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพี่ ปากบอกว่าจะแบ่งให้
มันลืมคำมั่นสัญญา
แต่ตอนนี้มันได้ไปถึง2 พวง
บ้านลงปี
มันกลับไม่แบ่งพี่ ดูสิน้องพี่มันเหยียบย่ำใจของพี่ขนาดไหน
เธออยากนำ
ขนาดนั้นเลยพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ประปวนหลังปีเฮ้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่